สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ศึกหยุดโลก บอสชาตรีแง้มคู่มวยเดือดแน่ แฮ็กเกอร์ตี vs นาบิล แฟนมวยว่าไง ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @py24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 บิ๊กบอสชาตรี ศิษย์ยอดธงผู้ก่อตั้งประธานและซีอีโอของ วัน แชมเปี้ยนชิพ จุดกระแสความตื่นเต้นให้แฟนหมัดมวยทั่วโลกอีกครั้ง โดยการโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว จัดคู่มวยหยุดโลกที่ทุกคนรอคอยระหว่างโจนาธานแฮกเกอร์ตีแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์ปะทะนาบิล อานานแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทตั้งแต่สมัยที่โจนาธานยังครองบัลลังก์มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท นาบิลก็ถูกจับตามองว่าอาจก้าวขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิงในอนาคต แต่เวลาผ่านไปเข็มขัดเส้นนั้นถูกเปลี่ยนมือไป กระทั่งมาอยู่บนบ่าของนาบิลอย่างสง่างามในปัจจุบัน ซึ่งทางโจนาธานเปิดเผยว่าเขาคือคนที่จะหยุดความร้อนแรงของนาบิลได้อย่างแน่นอน ผมเชื่อว่าผมคือคนที่สามารถหยุดนาบิลได้ บางทีคนที่เคลื่อนที่ได้เก่งๆหน่อยอาจจะเอาชนะเขาได้ แน่นอนว่ามันเป็นไฟท์ที่ผมอยากจะให้เกิดขึ้นมาก ผมเคารพเขาจริงๆ เขาเป็นแชมป์และนักสู้ที่น่ารักครับ ด้านนาบิลหลังจากถูกสถาปนาขึ้นเป็นเจ้าบัลลังก์มวยไทยอย่างเป็นทางการเมื่อราว1เดือนก่อน เจ้าตัวก็แสดงจุดยืนชัดเจนว่าเป้าหมายต่อไปคือการครองแชมป์โลก 2 กติกา ซึ่งหมายความว่าเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งที่อยู่บนบ่าของโจนาธานกลายเป็นเป้าหมายต่อไปทันที ไฟต์หน้าผมอาจได้เจอกับโจนาธาน เขาบอกว่าเขาคือคนที่จะหยุดผมได้ ผมไม่อยากพูดอะไรมาก ถ้าเขาอยากได้เข็มขัดของผมก็ลุยกันเลย ผมเชื่อว่านี่จะเป็นไฟท์ที่ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน เมื่อบิ๊กบอสชาตรีออกมาโพสต์ด้วยตัวเองแบบนี้ นั่นหมายความว่าไฟต์นี้จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่เราต้องรอลุ้นกันต่อว่าศึกระหว่างโจนาธานกับนาบิลจะเกิดขึ้นเมื่อไร และมีเข็มขัดของใครเป็นเดิมพัน แฟนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรถ้าสองคนนี้ได้เจอกัน ใครจะเป็นผู้ชนะ ก็ติดตามอัปเดตข่าวสารความคืบหน้าของ ONE ได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ